วันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2566 เวลา 08.30 น.นายบุญส่ง มหัจฉริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น พร้อมผู้บริหาร พนักงาน และผู้ช่วยพนักงาน สักการะพระวิชชุเมตตามหามงคล และพระภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักงาน เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงานและครอบครัว เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ สืบสานประเพณีไทย ประจำปี 2566 และในครั้งนี้ นายบุญส่ง มหัจฉริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานพิธีเปิด กิจกรรมวันทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 โดยมีนายเฉลิมเกียรติ วรรณพฤกษ์ รองผู้จัดการอำนวยการ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน ณ ด้านหน้าอาคาร 1 สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น การจัดกิจกรรมวันทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึก ในการดูแลด้านความสะอาดภายในสำนักงาน โดยยึดหลักกิจกรรม 5 ส ดังนี้ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น ได้ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อบริเวณจุดสัมผัสสาธารณะต่างๆ ภายในและนอกอาคารสำนักงาน ตลอดจนล้างทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการต่างๆ ต่อมาคณะผู้บริหาร พนักงาน PEA ขอนแก่น ได้สักการะพระพุทธวิชชุศิริราชมุนี และได้ขอพรจากนายบุญส่ง มหัจฉริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น เพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมอนุรักษ์ สืบสานประเพณีสงกรานต์ และรดน้ำขอพรในวันปีใหม่ไทย โดยมีการสรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยใช้น้ำเป็นสื่อ ณ บริเวณด้านข้างอาคาร 2 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น